กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สามร้อยเก้า ค่ะ ประจำเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี สามสิบ รายการค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันเสาร์ค่ะ เป็นสมเด็จจิตรลดานะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่หนึ่งจ้ะ ขออนุญาตซูมก่อนนะคะ สมเด็จจิตรลดามาในเลี่ยมสแตนเลสนะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่หนึ่งจ้ะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ มีเลี่ยมขอบข้างค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญเก่านะคะ รายการที่สองจากหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ ต่อไปรายการที่สามจ้ะ รายการที่สามหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือค่ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ขา สมเด็จเก่ารายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้า พระผงสุพรรณหลวงพ่อทามค่ะ หลวงพ่อทาบค่ะ โทษทีค่ะ พระผงสุพรรณหลวงพ่อทาบนะคะ พี่ขามาในเลี่ยมพลาสติกจ้ะ รายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกจ้ะ รายการที่หก เหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมนะคะ หลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสนะคะ รายการที่หกจ้ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นพระซุ้มกอพิมพ์กลางค่ะพี่ค่ะ พระซุ้มกอพิมพ์กลางนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่แปดจ้ะ รายการที่แปดเป็นพระศิวลีนะคะ พระศิวลีหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจ้ะ พระศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่แปดจ้ะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าหลวงปู่แพ้ววัดรางหมันจ้ะ ปู่แพ้ววัดรางหมันนะคะ ด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงนะคะ ปราบไพลีค่ะ รายการที่เก้าหลวงปู่แพ้วจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบ เป็นพระกลิ่งหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ โทษทีค่ะพี่ขา ไม่ใช่พระกลิ่งหลวงพ่อคูณนะคะ พระกลิ่งหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จ้ะ พระกลิ่งหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ มาในเลี่ยมกรอบเงินค่ะพี่ขารายการที่สิบจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นเสมาหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะ เสมาหลวงปู่เผือกปีสองห้าศูนย์สองค่ะพี่ขาเสมาหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ รายการที่สิบเอ็ดจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองหลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงค่ะ รายการที่สิบสองนะคะ รุ่นแรกจากปีสองห้าหนึ่งแปดค่ะพี่พี่ขา หลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงรายการที่สิบสองค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสามจ้ะ สิบสามหลวงพ่อปานค่ะ รายการที่สิบสามนะคะพี่ขาหลวงพ่อปานจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อคงค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะคะพี่ขารายการที่สิบสี่จ้ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่ขารายการที่สิบห้านะคะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมรายการที่สิบห้าจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกหลวงปู่มั่นค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆคะ หลวงปู่มั่นรายการที่สิบหกจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นสมเด็จเกศชโยจ้ะ พิมพ์เข่าบ่วงค่ะพี่ๆคะ สมเด็จเก่านะคะ สมเด็จเกศชโยเก่าจ้ะ พิมพ์เข่าบ่วงค่ะ รายการที่สิบเจ็ดจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดเป็นเหรียญเปลวเทียนหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ มาในเลี่ยมพลาสติกนะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่สิบแปดจ้ะ เปลวเทียนหลวงพ่อเดิมค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นรูปหล่อพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะคะ รูปหล่อพ่อท่านคล้ายรายการที่สิบเก้าค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบเป็นขุนแผนอุ้มกุมารขี่หงส์พายนะคะ พระขุนแผนอุ้มกุมารขี่หงส์พรายค่ะ ของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ยี่สิบจ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นพระท่ากระดานค่ะ พระท่ากระดานมาในเลี่ยมสแตนเลสนะคะพี่ๆค่ะ พระท่ากระดานจ้ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสองเป็นพระซุ้มกอค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสามเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขา สมเด็จเนื้อดำค่ะ สมเด็จเก่านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ ปีสองสี่เจ็ดแปดค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อไปจ้ะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้า หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะพี่ขาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีจ้ะ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหก ยี่สิบหก เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินด้านหลังเป็นหลวงพ่อเดิมจ้ะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ด เป็นพระนางพญาค่ะพี่ขา พระนางพญารายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดจ้ะ ยี่สิบแปด เป็นพระมเหสวนค่ะพี่พี่ขา พระมเหสวนรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ ยี่สิบเก้า เป็นเสือเพ่นหลวงพ่อเปิ่นนะคะ เสือเพ่นหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะพี่ๆขา รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ มาในเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ขาเสือเพ่นหลวงพ่อเปิ่นนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ สามร้อยบาทค่ะพี่ๆขา หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบค่ะ สามสิบ เป็นพระขุนแผนไข่ผ่าซีกค่ะพี่ขารายการที่สามสิบนะคะ พระขุนแผนไข่ผ่าซีกค่ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ขารายการที่สามสิบจ้ะ จ้ะ ครบแล้วทั้งสามสิบรายการนะคะ พี่ๆต่อไปเป็นรายการพิเศษค่ะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่ง พระอาจารย์ฟั่นค่ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ ปีสองห้าศูนย์เจ็ดค่ะพี่ขา รุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ ปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะพี่ขาหลวงปู่ฟั่นจ้ะ ห้าร้อย บาทค่ะพี่ๆขารายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการพิเศษรายการที่สองค่ะ พิเศษสองเป็นหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังค่ะ ปีสองสี่หกเจ็ดค่ะพี่ๆขาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ ด้านหลังยันสี่นะคะพี่ขาหลวงปู่เอี่ยมจ้ะ ปีสองสี่หกเจ็ดนะคะพี่ขาหลวงปู่เอี่ยมรายการพิเศษรายการที่สองจ้ะ ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขารายการพิเศษรายการที่สองหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ ครบแล้วทั้ง สามสิบ รายการ แล้วก็วันนี้มีรายการพิเศษ สอง รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ